คุณพ่อคุณแม่จะช่วยลูกยังไงเมื่อลูกถูกบูลลี่ คือเราอ่ะต้องทำให้ลูกเห็นนะคะว่าเขาอ่ะสำคัญสำหรับพ่อและแม่เสมอ สิ่งแรกเลยคือให้เอาลูกเข้ามากอด แล้วบอกกับเขานะคะว่าไม่ว่าคนอื่นน่ะจะว่าหนูยังไงนะลูกสำหรับพ่อและแม่หนูน่ารักเสมอ และคนที่พูดไม่ดีกับคนอื่นน่ะเพราะเขาไม่เห็นสิ่งดีงามในตัวเอง เขาขาดความรักมากๆเขารู้สึกแบบไหนกับตัวเอง เขาก็จะพูดแบบนั้นและทำแบบนั้นกับคนอื่น เขาเองก็รู้สึกแย่มากๆนะลูก เพราะเขาไม่ได้รับความรัก สำหรับลูกอ่ะ แม่รักหนูมากแล้วแม่ให้ความรักกับหนูเต็มที่เลยนะลูก เราอ่ะจะต้องบอกลูกนะคะ วิธีการที่เราจะรับมือกับคนที่ชอบบูลลี่เนี่ย เราสามารถทำได้หลายวิธีนะ อย่างเช่นวิธีแรกคือไม่ต้องสบตากับเขาเมินเฉย เหมือนคนคนนั้นเป็นอากาศเลย เขาก็จะเริ่มห่างไปเองนะคะ วิธีที่สองคือขอความช่วยเหลือในสิ่งที่เขาเก่ง และเราเองก็อยากรู้เรื่องนั้นมันจะไม่ใช่การตีซีเพื่อที่จะไปร่วมแก๊งกับเขานะคะ อย่างเช่นถ้าเพื่อนที่ชอบบูลลี่เขาเก่งฟุตบอล ก็ไปขอความช่วยเหลือกับเขาได้ว่าเราอ่ะเห็นเธอมีทักษะการเตะบอลอ่ะเจ๋งมากๆเลยอ่ะ เราอยากจะเล่นฟุตบอลเก่งเหมือนเธอ ช่วยแนะนำเราหน่อยได้ไหม ไปด้วยความจริงใจค่ะ เมื่อเขาเห็นว่าเขามีคุณค่าสำหรับเพื่อน เขามีทักษะนี้ในตัวเอง เขาจะไม่อยากจะแกล้งคนที่เห็นคุณค่าในตัวเขานะคะ